สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับอูอีกแล้วนะคะ ที่ช่องอู penprapa lifestyle ค่ะ ก็วันนี้ตอนเช้านะคะอูจะพาเพื่อนๆมาเดินดูตลาดแถวแถวบ้านอูนะคะ ชื่อตลาดนานาเจริญค่ะ ก็เป็นตลาดที่ใหญ่ ใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรไปกินบ้างไปชมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้านะคะ แล้วก็ให้เรานั่งทานตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นฟู้ดตรงนี้นะคะ มีร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ
รับอะไรดีจ้า
ข้าวปลาแกะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นร้านหมูปิ้งนะคะ ปลาสับด้วย เอาหมูปิ้ง แล้วก็ตับ2ไม้จ้า
ของลูกค้ารับข้าวเหนียวไหมคะ
อันนี้อะไรเป็นไก่ใช่ไหม
เนื้อไก่เนื้อไก่ค่ะพี่
เนื้อไก่ อันนี้ด้วยอันหนึ่งแล้วกัน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาเท่านี้ค่ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ไม่เอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นย่างอยู่นะคะ ย่างอยู่ ขายดีย่างไม่ทันเลยร้านนี้ เมื่อกี้เขาเลือกไปกี่ไม้นะ
6 ไม้ค่ะ
6 ไม้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเขาโอนนะ
สิมาตรวจระเบิดจังไหนเดี๋ยวนี้
โอเคโอนแล้วครับ
ค่ะพี่ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ นี่มีเป็น ข้าวเหนียวมูนนะคะข้าวเหนียวมูน อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชอาหารเช้าค่ะ
หน่อไม้อะไรแก้วนะ
อันนี้เป็นกุ้ยช่าย
หน่อไม้เพื่อนแก้ว
กุ้ยช่าย
ได้ค่ะได้ค่ะ
มีผัดหมี่ค่ะ ข้าวต้มมัดด้วย เดี๋ยวไก่ย่างนี่เราจะเอามาห่อข้าวนะคะไปกินที่ทำงานนะคะ ตับนะคะแล้วก็ หมูปิ้ง แค่นี้พอนะคะใส่ถุงไว้เลย น้องวัว น้องวัวทำอะไรคะ อุ้ยมาตรงนี้ดีกว่า น้องวัวทำอะไรคะ ไหน น้องวัวทำอะไร นอนชมวิวลูก ตัดต้นไม้แม่นี่ตายหมดเลย หืม สาแตกใบอ่อนออกมาหนูก็กัดต้นไม้แม่เลย หืม เอาวางไว้ใกล้ไม่ได้เลยเนี่ยกัดต้นไม้แพงแม่ไม่ได้นะลูก นะ <laughs> โอ้ยฟิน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 เกาคางฟิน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  ว่างๆก็จะเล่นกับน้องแมวอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยนะอยู่แต่บ้านสบายใจสุดแล้ว เล่นกับน้องแมวไป แล้วก็ นี่ค่ะต้นไม้นะคะ หน้าบ้าน อยู่กับต้นไม้ก็มีความสุขดีค่ะทุกคน บอนนี้คือใบสีดำสวยมากเลยพี่สาวเขาให้มาเนาะ คือแบบเลี้ยงง่ายมาก แล้วก็แบบแตกใบออกมาเยอะมากเลย สีดำเข้มสวย เดี๋ยววันไหนจะพามา ชมสวนหน้าบ้านแบบว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะทุกคน
โอเคค่ะเพื่อนๆก็วันนี้อูก็พาเพื่อนๆไปเดินเล่นตลาดนานาเจริญนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มานั่งเล่นกับน้องแมวนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย